สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับเว็บ LSM99 กันฮะ วันนี้เราจะมารีวิวเกมดีๆ ให้ทุกคนได้รู้จักและลองเล่นกันนะครับผม โอเค วันนี้เราจะมารีวิวเกมในค่ายของ Skywin นะครับ ก่อนอื่นเลย เราก็ต้องเติมตังค์เข้าระบบก่อนเนาะเล่นเล่นเล่นงบ สองพัน บาทนะครับเติมตังค์เลย โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวเกมสล็อตกันนะฮะ มาหาเกมกันดีกว่า โอเค เราจะมารีวิวเกมนี้นะครับผม Buffalo Lightning Lightning นะฮะ โอเคครับไปกดปุ่มเล่นเกมกันนะ แล้วเข้ามาหน้าของเกม Buffalo Lightning กันแล้วนะครับผม เราจะมาดูราคาแจกกันก่อนเนาะ โอเค ตามนี้เลยครับผม นี่เป็นราคาแจกของแต่ละไอคอนนะครับ โอเค มีเหรียญ นี่เป็น bet ของเรานะ bet ละห้าสิบบาทนะ นี่เบิร์ดเทอร์โบไวขึ้น เห็นไหมปุ๊บไวขึ้น นี่อัตโนมัติ อ่า เอ้ย ยังยังใจเย็น นี่ปุ่มเพื่อ spin นะปุ๊บ นี่ ขอโชคดี นี่ นี่เป็นพวกธีม มัวโอ้โหรู้สึกว่า รัวๆเหรียญทองเนี่ยอุ้ยมีเสียงไฟฟ้าโคตรเจ๋ง ถ้าเราได้สามเหรียญอ่ะ เราจะได้โบนัสเกมกันเนาะ ไปยี่สิบห้าบาทจะไปปุ๊บ โอ้ยเสียงสายฟ้าหาย มีเลขเก้าเก้าเก้าโอ้โหยังแจ๋ว ปุ๊บ โอ้ย เรียบร้อยฮะ เอาไม่ได้เหรอนึกว่าโบนัสเกมนะเนี่ย ปึ๊บ อ้าวฟ้าผ่าขนาดนี้ไหม พายุฝนฟ้าคะนองที่ไหนเนี่ยโคตรแรง เอาไม่ได้โบนัสเกมเหรอเช็คก่อนนะ อ๋อจะทุกครั้งหนึ่งร้อยบาทนะครับโอเคเท่ากับเงิน หกอะไรได้หมื่นหนึ่งเหรอโอเค อ๋อโอเคไม่ใช่โบนัสเกม โอ้ จัดไปฝูงวันละยี่สิบห้าบาท ปึ๊บ โอ้ยหกร้อย หกร้อยเฉย ปึ๊บ ไปฮะปึ๊บ เทพเจ้าสายฟ้าทอมะเนี่ย อ๋อ โอ้โหฝูงวัวไบซันสี่ร้อยบาทฮะไปปึ๊บ แหมสิบห้าบาทใส่ปะอือหืออีกห้าสิบ จัดไปอีกห้าสิบ โอ้โหห้าสิบ เอาห้าสิบรัวๆฮะเข้าทุนนะจริงๆอะ เพิ่ม สามสิบบาท โหใส่ฟ้าฟ้าผ่าบ้านใครเนี่ย ดูดิ <laughs> รัวๆเลย เออ โอ้มีหมาป่าแล้วนะเกมนี้ อ่าวิ่งใหญ่เลยร้อยหนึ่ง ปึ๊บจัดไป นี่พระพาโชว์ไป วงนกวง เออ โอ้โหเสียงโคตรดังอ่ะเหมือนพระผ่าของจริงเลย ปึ๊บสามสิบห้าบาท ปึ๊บ ยังอยู่อ๋ออย่าง ปึ๊บโอ้ห้าสิบโอเค จัดไปห้าสิบบาท เดินต่อไปฮะ ปึ๊บ โอ้โหสองร้อยบาทครับ อ๋อสองร้อยแล้ว ต่อไปฮะเอ้ยร้อยห้าสิบ โอ้ยฟ้าฝนตกที่ไหนเนี่ย ปึ๊บ โอเควันนี้เราก็จะมารีวิวเกม Buffalo Lightning ก็ประมาณนี้นะก็เป็นเกมสล็อตที่น่าสนใจและมีสิ่งเอฟเฟกต์ที่อลังการมากครับฟ้าผ่าในสมจริงมากมาย โอเคแล้วถ้าพี่ของเราก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe นะครับสวัสดีครับ